ทำไมเรายังฝันถึงแฟนเก่า มาไขความลับ มุมมองทางกายภาพ ทางจิตวิทยา และทางจิตวิญญาณกันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rise Anew เส้นทางสู่ตัวตนใหม่ ในวันนี้นะครับ เคยไหมครับ อยู่ดีๆคุณก็ฝันถึงแฟนเก่า ทั้งที่เราเลิกกันไปตั้งนานแล้ว บางครั้งตื่นขึ้นมาก็แอบงงๆ บางครั้งก็รู้สึกคิดถึง หรือบางครั้งก็รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาอีกครั้ง คำถามก็คือ ทำไมเรายังฝันถึงเขา วันนี้ฉันอยากชวนเพื่อนๆ มาลองมองเรื่องนี้จากหลายๆมุมครับ ทั้งมุมมองทางกายภาพ ทางจิตวิทยา และทางจิตวิญญาณ พร้อมตัวอย่างสถานการณ์จริงๆ ที่หลายคนอาจจะเจอเหมือนกันครับ ส่วนที่หนึ่งสาเหตุทางกายภาพ เวลาที่เรานอนหลับ สมองไม่ได้หยุดทำงานนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่เรียกว่า REM sleep เป็นเหมือนช่วงที่สมองเคลียร์ไฟล์ของความทรงจำ ผมจะอธิบายแต่ละสาเหตุครับ ว่าเกิดจากอะไร ข้อ 1 วงจรการนอนหรือ REM sleep ก่อนอื่นเรามารู้จักลักษณะเด่นของ REM sleep กันก่อนครับ ตากลากไปมาอย่างรวดเร็ว สมองทำงานคล้ายกับตอนตื่นอยู่ คลื่นสมองจะมีความถี่สูง กล้ามเนื้อแทบไม่ขยับ เกิดภาวะ muscle atonia เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายทำตามสิ่งที่ฝัน เป็นช่วงที่มักเกิดความฝันชัดเจนที่สุด อัตราการหายใจ และการเต้นของหัวใจไม่สม่ำเสมอ มีความสำคัญ เกี่ยวข้องกับการสร้าง และจัดเก็บความทรงจำ ส่งเสริมการเรียนรู้ และความคิดสร้างสรรค์ ช่วยในการปรับสมดุลอารมณ์ และการทำงานของสมอง วงจรการนอน การนอนหนึ่งคืนจะมีหลายรอบ แต่ละรอบกินเวลาประมาณ 90 นาที REM sleep มักจะเกิดในช่วงท้ายของแต่ละรอบ และยาวขึ้นเรื่อยๆตอนใกล้เช้า โดยรวมแล้ว REM sleep ใช้เวลาประมาณ 20-25% ของการนอนทั้งหมด สรุปง่ายๆ คือ ช่วงการนอนที่เราฝันมากที่สุด และสมองกำลังซ่อมแซม จัดการข้อมูล เป็นด่านสำคัญต่อความจำ อารมณ์ และการทำงานของสมองในวันถัดไป เป็นช่วงที่สมองทำงานคล้ายตอนตื่น โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ และความทรงจำ เช่นอะมิกดาลา และฮิปโปแคมปัส เมื่อสมองจัดเก็บหรือเคลียร์ไฟล์ของความทรงจำ ความสัมพันธ์ที่เคยมีอารมณ์เข้มข้น เช่นความรักกับแฟนเก่า จึงมักถูกนำกลับมาสร้างเป็นความฝันได้ง่าย ถ้าในชีวิตประจำวัน เราเจอสิ่งที่เชื่อมโยงกับแฟนเก่า เช่นฟังเพลงที่เคยเปิดด้วยกัน หรือเดินผ่านร้านกาแฟที่เคยไปด้วยกัน กลางคืน สมองก็อาจเอาภาพเหล่านี้มาเล่นซ้ำในความฝันครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ เรื่องของฮอร์โมนและความเครียด เวลาที่เราเหงา เครียด หรือยังรู้สึกคิดถึงเธอคนนั้น ร่างกายก็ส่งสัญญาณบางอย่างออกมา สมองเลยหยิบเอาคนที่เคยมีความหมายกับเรา มาแสดงอีกครั้งในฝันครับ ข้อ 2 บทบาทของฮอร์โมน ฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนความเครียด ถ้าระดับสูงเกินไป จะทำให้สมองตื่นตัวมากในเวลากลางคืน ส่งผลให้ความฝันเข้มข้น หรือชัดเจนขึ้น บางครั้งก็มีโอกาสฝันร้าย ฮอร์โมนอีพิเนฟริน โดยปกติช่วง REM sleep ระดับฮอร์โมนนี้จะต่ำ ทำให้สมองเล่นกับอารมณ์และความทรงจำได้อย่างอิสระ ความฝันจึงมักเต็มไปด้วยความรู้สึกส่วนตัว เซโรโทนินและโดปามีน เป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทเรื่องอารมณ์ ความสุข และแรงจูงใจ ถ้าระดับไม่สมดุล อาจทำให้เราฝันถึงเหตุการณ์ที่สะท้อนความคิดถึง ความผูกพัน หรือความเสียดาย พูดง่ายๆคือ สมองไม่ได้แค่สุ่มฉายหนัง แต่เคมีในร่างกายก็เป็นผู้กำกับร่วมด้วยครับ ข้อ 3 ความเครียดกับความฝัน กล่าวได้ว่า เมื่อร่างกายอยู่ในภาวะเครียด สมองมักจะรีเพลย์ความทรงจำที่เคยมีอารมณ์รุนแรง เพื่อหาทางแก้ หรือทำความเข้าใจ ความเครียดจึงทำให้ฝันที่เกี่ยวกับแฟนเก่าโผล่ขึ้นมาบ่อยกว่าเดิม เพราะสมองมองว่า ความสัมพันธ์นั้นเป็นเหตุการณ์ใหญ่ ที่ยังมีผลกับหัวใจเรา ลองนึกภาพดูนะครับ เราเพิ่งเปิดเพลงเก่าๆที่เคยร้องด้วยกัน แล้วคืนนั้นก็ดันฝันว่าได้เจอกันจริงๆ นี่คือสิ่งที่สมองกำลังรีไซเคิลความทรงจำครับ ข้อ 4 ถ้าไม่มีเหตุการณ์สดๆทำไมยังฝัน บางครั้ง เราอาจไม่ได้ฟังเพลงเก่า ไม่ได้เจอรูป ไม่ได้คิดถึงเขาเลยตอนกลางวัน แต่พอหลับกลับฝันถึง นั่นเพราะสมองไม่ได้ดึงข้อมูลแค่ ความทรงจำล่าสุด แต่ยังหยิบไฟล์เก่าๆ ที่เก็บไว้ลึกๆออกมาทำความสะอาด อีกด้วย สมองมีหน้าที่ประมวลผลทั้งสิ่งที่เพิ่งเจอ และสิ่งที่ยังค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกครับ ดังนั้น ต่อให้ชีวิตประจำวันเราไม่ได้ไปกระทบอะไร ที่เกี่ยวกับแฟนเก่า แต่จิตใจส่วนลึกอาจยัง เก็บไว้เงียบๆ แล้วมันก็โผล่มาในความฝันได้อยู่ดี ตัวอย่างเช่น เราอาจเลิกกับแฟนเก่ามาหลายปีแล้ว ไม่ได้คิดถึงเลย ไม่ได้ติดต่อกันเลยด้วย แต่ช่วงนี้เรากำลังเครียดเรื่องงานหนักๆ ร่างกายหลั่งคอร์ติซอลสูงขึ้น ทำให้เวลาหลับสมองประมวลผลสิ่งที่เคยเป็น อารมณ์รุนแรงที่สุดในอดีต เพื่อหาทางปลดปล่อย สุดท้ายเลยหยิบเรื่องแฟนเก่ามาเป็นฉากในความฝัน ทั้งที่ชีวิตจริงไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกี่ยวข้องเลยครับ แบบนี้แสดงว่าความฝันถึงแฟนเก่าไม่ได้มาจาก ความคิดถึงเขาเสมอไป แต่บางครั้งเป็นผลทางกายภาพจากสมองและฮอร์โมนครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆปรากฏมาก่อน แต่กลับฝันถึงแฟนเก่า ก็สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ดังนี้ครับ 1. สมองทำงานเคลียร์ไฟล์ความทรงจำเก่า ตอนหลับลึก โดยเฉพาะช่วง REM sleep สมองจะดึงเอาความทรงจำเก่า ที่เคยมีอารมณ์เข้มข้นออกมา จัดเก็บใหม่หรือลบไฟล์ที่ซ้ำซ้อน ความสัมพันธ์รักมักมีอารมณ์รุนแรง ทั้งสุขและทุกข์ทำให้มันถูกจัดอยู่ในหมวดไฟใหญ่ ที่สมองต้องหยิบมาเคลียร์อยู่เรื่อยๆ แม้เวลาผ่านไปนานแล้ว 2. จิตใต้สำนึกสะท้อนสิ่งที่เรายังไม่รู้ตัว แม้ตอนตื่นเราจะไม่คิดถึงเลย แต่จิตใต้สำนึกยังเก็บความรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่ได้รับการแก้ไข เช่นความเสียใจ ความรู้สึกผิด หรือความสงสัย ความฝันจึงโผล่มาแบบไม่เตือนล่วงหน้า เพื่อสะท้อนสิ่งที่เราซ่อนเอาไว้ 3. ฮอร์โมนและสารเคมีในสมอง แม้ไม่มีสิ่งกระตุ้นจากภายนอก แต่ความเครียด ความเหนื่อยล้า หรือความไม่สมดุลของฮอร์โมนเช่น คอร์ติซอลทำให้สมองตื่นตัวในเวลากลางคืนเกิดฝันชัดๆ โดปามีน มีผลเกี่ยวกับแรงจูงใจและความสุข อาจกระตุ้นความทรงจำที่เคยทำให้ใจเต้นแรง ฮอร์โมนเหล่านี้ทำงานเองตามร่างกาย โดยไม่ต้องมีเหตุการณ์กระตุ้นภายนอก 4. การเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ ความฝันบางครั้งไม่ได้หมายถึงตัวเขา แต่เป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งเช่น ฝันว่าเจอแฟนเก่า อาจหมายถึงตัวตนในอดีตของเรา ฝันว่าไปเที่ยวกับแฟนเก่า อาจสะท้อนว่าตอนนี้เราอยากกลับไปเป็นคนที่ เบิกบานเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้น การฝันถึงแฟนเก่าอาจไม่เกี่ยวกับเขาเลย แต่เป็นเรื่องของ เราในวันนี้ที่อยากได้บางสิ่งกลับคืนมา 5. มุมทางจิตวิญญาณ มีความเชื่อว่าความฝันบางครั้งคือการ เชื่อมต่อพลังงาน ถ้าสายใยยังไม่ถูกตัด หรืออีกฝ่ายกำลังนึกถึงเรา ก็อาจสะท้อนออกมาในฝันได้ หรืออาจเป็นบทเรียนทางวิญญาณ ที่จิตเราหยิบมาเตือน โดยไม่ต้องมีเหตุการณ์ใด มากระทบในโลกภายนอกเลย สรุปก็คือ แม้ในชีวิตจริงเราจะไม่ได้คิดถึงแฟนเก่า ไม่ได้เจอสิ่งกระตุ้น แต่ความฝันก็เกิดขึ้นได้จากกลไกสมอง ฮอร์โมน จิตใต้สำนึก การสื่อเชิงสัญลักษณ์ และมุมจิตวิญญาณครับ พอถึงตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนว่า ความฝันอาจไม่ได้บอกว่าเรายังรักแฟนเก่า แต่กำลังส่องให้เราเห็น ตัวตนบางอย่างของเราเอง เราลองแยกอธิบายแบบนี้ได้เลย ข้อ 1 ความสุขในฝันคือตัวตนเก่าในอดีต เวลาฝันแล้วรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ดูแลเขา อาจไม่ได้หมายถึงตัวเขาจริงๆ แต่หมายถึง ด้านหนึ่งของเรา ที่เคยมีโอกาสได้รัก ได้ดูแล และได้เป็นที่ต้องการ แสดงว่าความฝันกำลังดึงพลังบวก ในตัวเรามาให้เห็นว่า เราเป็นคนที่มีความสามารถในการให้ความรักนะครับ ข้อ 2 จิตใต้สำนึกสะท้อนความต้องการลึกๆ ในชีวิตจริงตอนนี้ เราอาจกำลังขาดพื้นที่ที่จะได้ดูแลใครสักคน หรือแม้กระทั่งอยากให้ใครบางคนมาดูแลเรา ความฝันจึงสร้างฉากแฟนเก่าขึ้นมา เพื่อให้เราได้สัมผัสความรู้สึกอบอุ่นนั้น อีกครั้ง ข้อ 3 มุมมองจิตวิทยา ความสุขในฝันบอกว่าเรามีคุณค่าต่อการให้ แต่ถ้าในปัจจุบันเราไม่ได้ใช้พลังนี้กับใคร ความฝันจะพยายามหาช่องทางให้เรา ได้ปลดปล่อยออกมา เช่นผ่านฉากแฟนเก่า ข้อ 4 มุมจิตวิญญาณ บางทีการฝันว่ามีความสุขกับการดูแลแฟนเก่า อาจเป็นเพียง บทเรียนทางวิญญาณที่สะท้อนว่า เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้เรื่อง ของการให้ความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข และตอนนี้จิตกำลังบอกว่า อย่าลืมนำพลังนี้มาใช้กับชีวิตจริง ไม่ว่าจะกับตัวเอง ครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่คนใหม่ๆที่จะเข้ามา สรุปคือ การที่คุณฝันแล้วมีความสุขมาก ไม่ได้หมายถึงคุณต้องการกลับไปหาแฟนเก่า แต่ฝันกำลังชี้ว่า คุณยังโหยหาพื้นที่ในการได้ให้ความรัก คุณยังอยากสัมผัสความรู้สึกอบอุ่น และการดูแลใครบางคน หรือบางที คุณเองก็กำลังต้องการ ดูแลตัวเองแบบที่เคยดูแลคนอื่น 2. สาเหตุทางจิตวิทยา บางที ความฝันถึงแฟนเก่าไม่ได้เกิดจากสมองอย่างเดียวครับ แต่มันมาจากความรู้สึกที่ยังไม่ได้ปิดฉาก เช่นเราอาจจะยังมีคำถามค้างในใจ ทำไมเขาถึงเลิกกับเรา หรือเราดีพอหรือเปล่า พอไม่ได้คำตอบ ความรู้สึกพวกนี้ก็จะยังวงเวียนอยู่ในจิตใต้สำนึก และถูกถ่ายทอดออกมาเป็นความฝัน อีกอย่างหนึ่ง ความฝันอาจเป็นกลไกการเยียวยาตัวเอง บางครั้งในชีวิตจริง เราไม่ได้มีโอกาสบอกลา ไม่ได้มีโอกาสพูดในสิ่งที่อยากพูด แต่ในฝัน จิตใต้สำนึกสร้างเวทีขึ้นมาให้เราได้เจออีกครั้ง เพื่อปลอบตัวเองครับ ลองคิดตามนะครับ เคยไหม เราฝันว่ากำลังนั่งคุยกับเขา แล้วตื่นขึ้นมารู้สึกเหมือนว่า ได้ปิดบาดแผลไปนิดหนึ่ง นั่นแหละครับ เป็นการเยียวยาที่จิตมอบให้เรา กลไกการเยียวยาตัวเอง ข้อ 1 จิตใต้สำนึกสร้างพื้นที่ปลอดภัย ในชีวิตจริง เราอาจไม่ได้มีโอกาสพูดในสิ่งที่อยากพูดกับแฟนเก่า หรือไม่ได้จบความสัมพันธ์อย่างที่ใจเราต้องการ สมองและจิตใต้สำนึกจึงสร้างฉากในฝันขึ้นมา ให้เราได้เจอ ได้กอด ได้พูดคุย หรือแม้แต่ได้ดูแลเขาอีกครั้ง ความฝันแบบนี้ทำหน้าที่เหมือนเวทีซ้อม เพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ยังค้างอยู่ ข้อ 2 การปลดปล่อยอารมณ์ เมื่อเราได้ดูแลแฟนเก่าในฝัน เราจะรู้สึกอิ่มเอม มีความสุข เหมือนได้ทำในสิ่งที่หัวใจต้องการ แม้ตื่นขึ้นมาแล้ว เขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่จิตใจเราก็ได้ชิมรสของการให้ความรักอีกครั้ง มันจึงช่วยบรรเทาความเศร้า ความเหงา หรือความรู้สึกค้างคาใจได้ ข้อ 3 การคืนสมดุลให้ตัวตน ความสัมพันธ์มักสอนเราเรื่องการให้และรับ ถ้าในชีวิตจริงเรายังไม่ได้สมดุล เช่นตอนเลิกกันเราอาจรู้สึกว่าเราให้ไม่พอ หรืออยากดูแลเขามากกว่านี้ ความฝันจะคืนสมดุลให้เรา โดยจำลองสถานการณ์ที่เราได้ทำเต็มที่จนใจรู้สึกว่าพอแล้ว ข้อ 4 ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพตามนะครับ หญิงสาวคนหนึ่งเลิกกับแฟนมาหลายปี แต่ระหว่างคบกันเธอมักถูกห้ามไม่ให้ทำอะไรบางอย่าง เช่นดูแลเขาเวลาเจ็บป่วย เพราะแฟนเป็นคนไม่ชอบให้ใครช่วย วันหนึ่งเธอฝันว่าได้พาเขาไปหาหมอ ป้อนข้าวป้อนน้ำจนเขายิ้มขอบคุณ ตอนตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาในใจไปส่วนหนึ่ง นี่คือกลไกการเยียวยาที่จิตใต้สำนึกมอบให้เธอ ผ่านฉากความฝันที่สมบูรณ์แบบกว่าความจริง ข้อ 5 มุมมองทางจิตวิญญาณ บางครั้งความฝันไม่ใช่แค่การเยียวยา แต่ยังเป็นบทเรียนที่สอนว่า ความรักที่แท้จริงคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การที่เราฝันว่ามีความสุขมากที่ได้ดูแลแฟนเก่า อาจเป็นจิตวิญญาณที่กำลังบอกเราว่า ความสามารถในการรักของเราไม่เคยหายไป และเราสามารถนำพลังนี้มาใช้กับชีวิตปัจจุบันได้ สรุปคือ การฝันถึงแฟนเก่าแล้วรู้สึกดี รู้สึกสุขที่ได้ดูแลเป็นกลไกการเยียวยาตัวเอง ที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้นมาเพื่อ ปลอบหัวใจที่ยังมีบาดแผล ให้เราได้สัมผัสรสชาติ ของการให้ความรักอีกครั้ง และคืนความสมดุลให้ตัวตนของเรา กลไกการเยียวยาตัวเอง บางครั้งเราฝันถึงแฟนเก่า ไม่ใช่เพราะว่าเรายังอยากย้อนเวลากลับไป แต่เป็นเพราะจิตใต้สำนึกของเรากำลังพยายามเยียวยาแผลที่ยังค้างอยู่ในใจครับ ลองสังเกตดูสิครับ ตอนที่เราฝันเราอาจรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ดูแลเขา ได้ทำสิ่งที่ในชีวิตจริงเราอาจไม่มีโอกาสได้ทำเต็มที่ ความรู้สึกแบบนี้จริงๆแล้ว มันเป็นเหมือนของขวัญที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราได้สัมผัสกับการให้ความรักอีกครั้ง มันทำหน้าที่เหมือนพื้นที่ปลอดภัยครับ เหมือนเวทีเล็กๆที่เราได้กลับไปซ้อม ได้ลองทำ ได้เติมเต็มสิ่งที่ค้างคาใจ จนใจเรารู้สึกเบาขึ้น อิ่มขึ้น แม้ว่าในความจริงเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง ความฝันแบบนี้ยังสะท้อนถึงพลังการรักของเราด้วยนะครับ ว่าเราไม่ใช่คนที่หมดศรัทธาในความรักเลย ตรงกันข้าม เราเป็นคนที่มีหัวใจพร้อมจะดูแล พร้อมจะให้ และนั่นคือคุณค่าที่แท้จริงที่ยังอยู่กับเรา ไม่ได้หายไปกับการจากลา ดังนั้น หากคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าคุณยิ้มออกมา เพราะคุณได้ดูแลเขาในฝัน อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าครับ แต่ลองมองว่ามันคือการที่ใจเรากำลังบอกว่าคุณยังมีพลังในการรัก และคุณสามารถนำพลังนี้มาใช้กับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ รวมถึงการใช้มันกับการดูแลตัวเองด้วย ส่วนที่ 3 มุมมองทางจิตวิญญาณ มาถึงมุมจิตวิญญาณกันบ้างครับ มีความเชื่อว่า ทุกความสัมพันธ์จะสร้าง สายใยพลังงาน เชื่อมโยงกัน ถ้าเรายังไม่ได้ ตัดสายใยนี้ อย่างแท้จริง เราก็อาจยังรู้สึกถึงเขาผ่านความฝันได้ บางครั้ง ความฝันถึงแฟนเก่าไม่ใช่เพราะเรายังรัก แต่เพราะจิตวิญญาณกำลังบอกเราว่า ยังมีบางอย่างที่เธอต้องเรียนรู้ จากความสัมพันธ์นี้นะ อาจเป็นบทเรียนเรื่อง การให้อภัย การปล่อยวาง หรือการรักตัวเอง เคยมีคนฝันถึงแฟนเก่า ติดต่อกันหลายคืน จนเขาไปปรึกษาครูบาอาจารย์ ก็ได้คำตอบว่า จิตกำลังเรียกร้องให้เขาให้อภัยทั้งตัวเองและอีกฝ่าย พอเขาลองทำสมาธิ ทำพิธีตัดพลังงาน ความฝันเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไปเองครับ บางที การฝันถึงแฟนเก่า ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสมอง หรือความทรงจำทางจิตวิทยาเท่านั้น แต่ยังอาจสะท้อนถึงเส้นทาง ทางจิตวิญญาณของเราด้วยครับ ในทางจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์ทุกครั้งมักจะมีบทเรียน แอบซ่อนอยู่เสมอ เราเจอใครบางคนเพื่อเรียนรู้บางสิ่ง และเมื่อความสัมพันธ์จบลง บทเรียนนั้นก็ยังอยู่กับเรา ไม่ได้หายไปไหน การฝันถึงแฟนเก่า อาจเป็นสัญญาณว่า จิตวิญญาณของเรากำลังพยายาม ทบทวนบทเรียนตรงนั้นอีกครั้ง ยกตัวอย่างเช่น หากในความสัมพันธ์ เราเคยรู้สึกผิดที่ไม่ได้ดูแลเขามากพอ จิตวิญญาณของเราอาจสร้างฉากความฝันขึ้นมา ให้เราได้ทำหน้าที่ดูแลเขา ได้มอบความรักอย่างเต็มที่ เพื่อให้เราเรียนรู้ว่า การให้ความรัก คือคุณค่าที่แท้จริง และเราสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ต่อในชีวิตปัจจุบันได้ อีกมุมหนึ่ง บางครั้งการฝันอาจเป็นเหมือนการเชื่อมโยงพลังงานระหว่างเรากับเขา ในทางจิตวิญญาณ เชื่อว่าความรักเป็นพลังงานที่ไม่เคยหายไป มันอาจเพียงเปลี่ยนรูปแบบจากความสัมพันธ์คู่รัก ไปสู่บทเรียนชีวิต ไปสู่ความรักที่ไร้เงื่อนไข เมื่อเราฝันถึงเขาแล้วรู้สึกสุขใจ มันอาจไม่ใช่เพราะเรายังติดอยู่กับเขา แต่เพราะหัวใจเรากำลังถูกย้ำเตือนว่า เรามีความสามารถในการรักที่บริสุทธิ์ และสิ่งนี้เป็นของขวัญจากจักรวาล อีกประเด็นที่ลึกขึ้นไป คือความฝันบางครั้งอาจเป็นบทสนทนาของจิตวิญญาณ ที่เกิดขึ้นในมิติที่เหนือกว่า ความจริงทางกายภาพ เช่นเราอาจไม่ได้เจอเขาแล้วในโลกจริง แต่ในฝัน เราได้พบ ได้สื่อสาร ได้ส่งความปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งบางคนก็เชื่อว่านี่คือการแลกเปลี่ยนพลังงานระดับวิญญาณ ที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายก้าวต่อไป ได้อย่างเบาสบายขึ้น สรุป จากมุมมองทางจิตวิญญาณ ความฝันแบบนี้อาจไม่ใช่สัญญาณให้เราหันกลับไป แต่เป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆที่ส่องทาง บอกเราว่า ความรักที่เราเคยให้ ความห่วงใยที่เราเคยมี มันไม่สูญเปล่าเลย แต่ทั้งหมดนั้นได้กลายเป็นพลังงานหนึ่ง ที่คอยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา และทำให้เราก้าวเดินต่อในเส้นทางชีวิต ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน และเข้มแข็งมากขึ้นครับ ตัวอย่างเช่น ลองนึกถึงเรื่องราวของเมย์คนหนึ่งนะครับ เมย์เลิกกับแฟนไปเกือบ3 ปีแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนั้นจบไม่ค่อยสวยนัก เพราะช่วงสุดท้ายแฟนของเธอป่วย แต่เขาไม่อยากให้ใครมาลำบากใจ เลยปิดกั้นเมย์ไม่ให้เธอเข้าไปช่วยดูแล เธอจึงรู้สึกผิดและค้างคาใจมาตลอด ว่าเธอไม่ได้ทำหน้าที่คนรักให้ดีที่สุด หลายเดือนมานี้ เมย์ฝันบ่อยมาก ว่าเธอได้อยู่ข้างๆเขา ได้เช็ดเหงื่อ ได้ทำอาหารให้นั่งกินด้วยรอยยิ้ม ในความฝันนั้น เขาไม่ได้ปฏิเสธเธอ แต่กลับยอมให้เธอดูแลอย่างอ่อนโยน พอเธอตื่นขึ้นมา เธอน้ำตาไหล แต่ไม่ใช่เพราะเศร้านะครับ เป็นเพราะเธอรู้สึกว่า ในที่สุดหัวใจเธอก็ได้ทำในสิ่งที่เธออยากทำจริงๆ ถ้ามองในมุมจิตวิญญาณ ความฝันนั้นคือการเยียวยา ที่จักรวาลมอบให้เมย์ครับ มันทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า ความรักของเธอไม่ได้สูญหายไปไหน มันยังคงอยู่ เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบจากการดูแลเขาในโลกจริงไปเป็น การเรียนรู้คุณค่าของการให้ความรัก โดยไม่หวังผลตอบแทน และสิ่งนี้คือพลังงาน ที่จะอยู่กับเธอตลอดไป หลังจากนั้น เมย์ก็เริ่มใช้พลังความรักนี้กับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่การดูแลตัวเอง เธอบอกว่า ทุกครั้งที่เธอฝันถึงเขา เธอจะไม่ร้องไห้ด้วยความเศร้าอีกแล้ว แต่เธอจะยิ้ม และขอบคุณ เพราะมันคือเครื่องเตือนใจว่า เธอเป็นคนที่มีหัวใจพร้อมจะรัก และนั่นทำให้เธอก้าวต่อไปได้อย่างเข้มแข็งครับ สุดท้ายนี้ การที่เรายังฝันถึงแฟนเก่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางกายภาพ ทางจิตวิทยา หรือแม้กระทั่งทางจิตวิญญาณ มันไม่ได้หมายความว่าเรายังติดอยู่กับอดีตเสมอไป แต่บางครั้งมันคือกระบวนการที่หัวใจ ของเรากำลังเยียวยาตัวเอง ความฝันอาจเป็นเพียงเวทีเล็กๆ ที่เปิดให้เราได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่ค้างคา ได้เรียนรู้บทเรียนจากความรักครั้งเก่า และได้ยืนยันกับตัวเองอีกครั้งว่า เราคือคนที่ยังมีความสามารถในการรัก การดูแล และการมอบความอ่อนโยนให้กับโลกใบนี้ ดังนั้น หากวันหนึ่งคุณฝันถึงแฟนเก่า แล้วตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกสุขใจ แทนที่จะมองว่ามันเป็นเครื่องพันธนาการ ลองมองว่ามันเป็นของขวัญครับ ของขวัญที่มาจากใจเราเอง ที่บอกว่า เรายังรักเป็น เรายังห่วงใยได้ และเรายังพร้อมจะก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความรักไม่ได้จบลงพร้อมกับความสัมพันธ์ แต่ความรักคือพลังงานที่จะอยู่กับเราเสมอ และจะพาเราเดินไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่งดงามกว่าที่เคยครับ ขอบคุณที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ มาจนจบนะครับ ขอให้คุณพบความมั่นใจ และก้าวไปสู่ตัวตนใหม่ได้อย่างสวยงามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Rise Anew เส้นทางสู่ตัวตนใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ
ฉันเคยเดินหลงทางอยู่กลางความเหงาจนวันที่เธอเข้ามาเหมือนแสงดาวโลกทั้งใบที่มันเงียบไปก็เริ่มมีเสียงเพราะรักที่จริงมันอยู่ไม่ไกลเลยเลยใจมันสั่นทุกครั้งที่เจอเธอไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อน อีกหูรักเธอก็แค่เธอเท่านั้นหัวใจฉันมันเลิกแล้วทุกวัน Baby รักเธอไม่เปลี่ยนไปทุกนาทีมีแค่เธออยู่ในใจไม่มีคำไหนแทนเธอได้พอทุกเรื่องราวที่เจอฉันอยากมีเธอแม้โลกเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ไม่หวั่นจะมีเธออยู่ตรงนี้ไม่กลัวอะไรเลยในใจใจมันสั่นทุกครั้งที่เจอเธอไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนไอ้หูรักเธอก็แค่เธอเท่านั้นหัวใจฉันมันเลิกแล้วทุกวัน Baby รักเธอ ไม่เปลี่ยนไป ทุกนาทีมีแค่เธอ อยู่ในใจ ไม่มีคำไหนแทนเธอได้พอทุกเรื่องราวที่เจอฉันอยากมีเธอแม้โลกเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ไม่หวั่น เธอมีเธออยู่ตรงนี้ไม่กลัวอะไร เลย อยู่ในใจ แค่เธอยิ้มโลกก็หยุดหมุนไปอยากหยุดเวลาเอาไว้แค่ตรงนี้รักเธอก็แค่เธอเท่านั้น หัวใจฉันมันเลิกแล้วทุกวัน Baby รักเธอ ไม่เปลี่ยนไป ทุกนาทีมีแค่เธอ อยู่ในใจ อยู่ในใจ รักเธอก็แค่เธอเท่านั้น ไม่รักเธอ อยู่ในใจ